สวัสดีครับวันนี้จะมารีวิวอาชีพโร้กนะครับเป็นอาชีพขวัญใจของหลายๆคนเลยนะครับพวกมนุษย์ลิงทั้งหลายนะครับอาชีพนี้ก็จะใส่อาวุธได้หกชิ้นนะครับเราจะเริ่มกันที่ชิ้นแรกนะครับ และต่อมาคือมีดพิษนะครับสามารถทำให้ศัตรูติดพิษได้เป็นเวลาแปดวินะครับสร้างความเสียหายสามหน่วยต่อหนึ่งวินะครับต่อมาคือมีดกริชนะครับเป็นมีดที่ไม่มีสกิลติดอาวุธและโจมตีเร็วมากนะครับต่อมาคือ rapier นะครับเป็นดาบที่ rogue สามารถใส่ได้และไม่มีสกิลติดอาวุธนะครับและนี่คือคาชิลอนนะครับเป็นมีดที่แทงคอศัตรูทำให้ติดใบ้นะครับต่อมาคือ One Hand Crossbow นะครับเป็นหน้าไม้ขนาดเล็ก สามารถยิงลูกศรได้สามนัดนะครับ และชิ้นสุดท้ายนะครับ Stone Sword สามารถขว้างมีดใส่ศัตรูห้าครั้งนะครับและต่อจากนี้จะเป็นสกิลของอาชีพ rogue นะครับเริ่มที่สกิลแรกนะครับ Stealth ทำให้เราล่องหนได้เป็นเวลา ยี่สิบ วินะครับมอนยังไม่สามารถมองเห็นและคนก็ด้วยนะครับ ต่อไปคือสกิล Weak Point Attack นะครับเป็นสกิลที่ทำให้เราโจมตีแรงขึ้นและเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ต่อมาเป็นสกิลปาหมอกพิษนะครับ สร้างอาณาเขตพิษทำให้ศัตรูได้รับความเสียหาย สาม หน่วยเป็นเวลา แปด วินะครับ ต่อไปเป็นสกิลกระโดดถอยหลังนะครับ หลังจากเรากระโดดถอยหลังเสร็จเราจะเข้าสู่โหมด stealth นะครับ และต่อมาจะเป็นสกิลกระโดดปามีดนะครับ จะขว้างมีด ห้า เล่มไปทิศทางข้างหน้า และเราจะกระโดดถอยหลังนะครับ ต่อมาสกิลสุดท้ายนะครับ เคลือบพิษให้อาวุธนะครับ สร้างการโจมตีทุกครั้งให้เป็นพิษนะครับ เราจะมาเริ่มต่อด้วยกันที่ Passive Skill นะครับ สกิลแรก Ambush นะครับ หลังจากหาย stealth จะโจมตีแรงขึ้นนะครับ ต่อไปเป็นสกิล Stake Out นะครับทำให้เรายืนนิ่งๆเป็นเวลาสี่วิแล้วเราจะล่องหนนะครับ และต่อไปคือสกิล Emergency Stealth นะครับ หลังจากพลังชีวิตเราเหลือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์เราจะสามารถล่องหนได้เป็นเวลา ยี่สิบ วินะครับ ต่อด้วยสกิล Double Jump นะครับ เราสามารถกระโดด สอง ครั้งได้นะครับ แต่ลดความเร็วเคลื่อนที่ลง สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ต่อไปเป็นสกิล Charcoal of Poison นะครับทำให้สกิลปาหมอกพิษเราลดเวลา cooldown ต่อมาเป็นสกิล Stealth Cloak นะครับ หลังจากเราออกจากสถานะ Stealth เราจะได้รับความเสียหายลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ต่อไปเป็นสกิล Back Step นะครับทำให้เราโจมตีข้างหลังศัตรูติด stun ได้นะครับ และต่อไปคือสกิล Pickpocket นะครับ สามารถล้วงกระเป๋าศัตรูได้และล้วงกระเป๋า monster ได้นะครับมานี้คือสกิล Lockpick Expert นะครับ เราสามารถเปิดกล่องได้โดยที่ไม่ต้องเอากุญแจไปนะครับ ต่อไปคือสกิล King of Thieves นะครับ หลังจากเรา combo กับสกิล Pickpocket แล้วเราสามารถล่องหนได้จากการขโมยของศัตรูนะครับ และเพิ่มระยะเวลาการกระทำมากขึ้น ต่อมาเป็นสกิล Rancor Mastery นะครับ เราใช้หน้าไม้ One Hand แล้วเราจะยิงแรงขึ้นนะครับ อันสุดท้ายเป็นสกิลปาหมอกพิษนะครับ เราจะเพิ่มระยะการปาหมอกพิษได้ไกลขึ้นนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ข้อมูลผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ